สวัสดีครับดรชาลอนะครับบรรยายพรบตำรวจเรียงมาตรา คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มาตรา 17 นะครับก็จะเป็นเรื่องของวาระและการดำรงตำแหน่งของกตช.นะ หลังจากที่เรามาว่ากันมาแล้วครับ 3-4 คลิปหน้านี้เป็นเรื่องของกตช.ล้วนๆนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มีวาระในการดำรงตำแหน่ง คราวละ 4 ปี นะ4 ปีเท่านั้นนะฮะ และอาจได้รับเลือกใหม่ได้ แต่จะดำรงตำแหน่ง เกิน2 วาระติดต่อกันไม่ได้ โอเคนะ อยู่ได้4 ปี นะเลือกใหม่ได้ นะ คราวที่2นะครับมาเป็น2 ปีนี้ได้โอเคนะ แต่ครั้งที่3จะมาสมัครไม่ได้แล้วก็แค่2 วาระ แต่ท่านที่1ได้ที่2ไม่ได้ที่3มาที่4มาไอ้นี้ได้ นะครับเพราะว่าจะ ไม่ขัดต่อ มาตรา 17 วรรค 1ทีนี้วรรค 2กำหนดว่า กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับเลือกตั้งขึ้นมาใหม่มา รับหน้าที่ก็หมายความว่า ในกรณีเรื่องของการอยู่ใน สิ้นตามวาระ แต่ระหว่างนั้น อยู่ระหว่างการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ชุดเดิม นะครับที่ครบวาระต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน จนกว่าจะมีกระบวนการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิชุดใหม่ พอชุดใหม่มามีการแต่งตั้งครับชุดเก่าก็จะถือว่าหมด นะครับหน้าที่โดยผลของกฎหมาย โอเคนะ ดังนั้นท่านบอกว่าโอ้ฉันหมดวาระแล้วฉันไม่อยากอยู่แล้วจะไปเลี้ยงหลานต่อไม่ได้นะท่านต้องมาประชุมก่อนตราบใดที่ก็ยังไม่มีการ นะครับกระบวนการนะครับคัดเลือกแล้วก็แต่งตั้งมาเนี่ยท่านต้องทำหน้าที่ไปก่อนนะ อันนี้เป็นไปตาม มาตรา 17 นะครับของพรบตำรวจ คลิปหน้ามาเจอกันที่มาตรา 18 ครับ